ครับตอนนี้เราอยู่ที่ โคกพนมดีนะวัดโคกพนมดี เป็นแหล่งโบราณคดีอีกจุดหนึ่งครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะฮะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งกำลังทำการก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะจะมีชั้น การขุดพบ กระดูก ของมนุษย์โบราณด้วยนะครับ แต่ข้างในก็จะมืดหน่อยนะ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ทั่วบริเวณวัดเนี่ยจะมีพวกเศษ หอยนะเศษหอย นี่เขาเขา
นี่ประวัติเนี่ย
เขาถมเนาะ
ใช่เตรียมปรับพื้นเตรียมปู
อืมนี่ฮะ นี่ประวัติว่ายังไง เป็นแหล่งโบราณคดีเคยเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลที่มีอายุอยู่ในช่วง สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้วนะฮะ คือสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นเปลือกหอย ทั่วบริเวณเลยนะครับ แต่นี้ไม่มีการเกลี่ยดินนะฮะ
นี่เดี๋ยวไปดูไปดูข้างหน้าไปดูร่องจะเห็นเป็นเส้น
เดี๋ยวเดินดูนะครับมีมีวัดอยู่ด้วยนะที่นี่วัดโคกพนมดี โอ้ใหญ่เหมือนกันใหญ่ไม่ใช่เล่นนะพิพิธภัณฑ์นี้ใช้ได้อยู่
ก็ที่นี่ที่ขุดโบราณคดีก็เจอกันสองร้อยสามร้อยโพรงอะที่เนี่ย แต่ที่ทำนั้นมันก็แค่แค่ส่วนเดียวไง
อืม
นี่นี่เดี๋ยวต้องไปตรงตรงตรงที่เป็นร่องจะเห็นเป็นชั้น ตอนนี้ก็ขนดินมาถมแล้วต้องระวังหน่อย
เดี๋ยวรอรถบรรทุกครับ อันนี้พามาดูอะไรตรงนี้
มันจะเป็นร่องรอยชั้นดินนะฮะ
ชั้นดิน
ตอนตอนที่เขาขุด ขุดแต่งตอนแรกอ่ะมันมันจะเป็นชั้นที่สมบูรณ์แต่ตอนนี้ฝนมันตกมันเลยพัง แต่คราวนี้กรมศิลป์เขาเลยมาตรงนี้รู้สึกจะมีเศษกะโหลกกะโหลกคนด้วยนะ เนี่ยนี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นกะโหลกคนแต่อันนี้ก็เป็นจำลองละเพราะของจริงเขาออกไป นี่อันนี้ก็เป็นกะโหลกคนเห็นปะสังเกตปะจะเป็นรอยตรงกลางกระบาลคนเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้คือเขาจำลองนะว่า เคยเจอกะโหลกศีรษะของมนุษย์นะ แต่นี่คือจำลองแล้วนะครับ เป็นวัสดุจำลองนะ
ให้ดูชั้นดินชั้นดิน
เออ อ๋อ นี่ก็คือเขาทำเป็นชั้นดินใช่ไหม
ใช่ทำเป็นจำลองชั้นจำลองชั้นดินเพราะว่ามันตอนที่ขุดเปิดนะมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆเงี้ยแหละแต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้คุมมันก็ฝนตกมันก็พังไง
จำลองชั้นดินใช่ไหม แสดงว่านี่คือขุดเปิดเขาขึ้นมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ก็เมื่อก่อนตอนนี้มันมันคงเชื่อมกันแหละ
เออ คงเชื่อมกันนะเนี่ย แล้วแบบตัดเขามา
เนี่ยลักษณะชั้นดิน
อ๋อ
อย่างก็บอกอายุสี่สี่พันไหมอันเนี้ยแปดชั้นอ่ะ สี่พันถึงหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยปีมาแล้วอ่ะ มีโครงกระดูกฝังร่วมกับของข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับจำพวกภาชนะดินเผา
อ๋อ เขาเหมือนตัดเขามาเลยนะครับ แล้วก็เป็นชั้นดินที่เขาทำจำลองไว้ให้ดูตรงนี้
ที่ถ้าดูชั้นดินแท้ๆก็ดูตรงนี้แต่ข้างนี้ก็มีแต่มันจะดูยากแล้วนะ อันนี้จะมีเนี่ย ก็จะมีพวกพวกภาชนะขูดขีด นี่เราเจอนี่ภาชนะขูดขีดใช่ปะ แล้วแบบขูดขีด
อืม มีภาชนะด้วย
อ่าดินเผาแบบขูดขีดนะ
ยังเหลือเศษซากอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็
ดูเปลือกหอยใช่ไหม
หอยหามอยู่ไหนวะ
นี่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 
อ๋อ
นี่คือเปลือกหอยเหมือนคล้ายๆหอยแครงนั่นแหละครับ
นี่ก็คือหอยแครงแหละ
เออหอยแครงนั่นแหละครับแต่คือว่ามีอายุเป็นพันปีอ่ะ
อืม ใช่
เพราะว่านี่อยู่บนโคกนะ สูงเลยนะครับ คงติดชายฝั่งมาก่อนเลยนะ
ก็เนี่ยข้างล่างเป็นทางราบหมดนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วต่ำกว่านี้ก็มีนะแหล่งโบราณคดีหนองโนอะไรก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเหมือนอย่างนี้ เนี่ยที่สังเกตดูมันจะเป็นชั้นๆอยู่ ตอนแรกเขาทำเป็นชั้นนั่นแหละแล้วตอนนี้ฝนมันตกมันก็เลยชะก็พังหมด นี่นี่อันนี้จะเป็นจะเป็นแบบ เป็นเชิง เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นปากมันม้วนเข้า
อืม
เป็นภาชนะใช่ไหมภาชนะแล้วเขาก็พับปากเข้า
อืม
พับปากเข้ามา
อืม
ภาชนะแบบขูดขีดเหมือนกัน
อืม จะเจอเศษซากอย่างนี้นะ เป็นชุมชนโบราณนะครับ นี่นี่คือชั้นดินแท้ๆนะครับ ไม่ได้มีการอัดปูนซีเมนต์ทับไว้ คือถ้าเกิดว่าฝนตกมามันชะไหมเนี่ย
ค่อยๆช้าเนี่ยช้าที่เห็นเนี่ยมันก็ค่อยๆช้าไปที่มันอยู่ได้ก็เพราะพวกรากไม้นี่แหละ
เออ
ตอนแรกที่เขาเจอเลยเพราะตอนแรกเขาเขาเขาผ่าทางนี้ทำถนนขึ้นไง
อืม
มันก็เลยทำให้เนินตรงนี้มาแหว่งตรงกลางเพราะเจอพวกกระดูกพวกหอยพวกอะไรใช่ไหมแล้วเขาก็มีการแกะ
เออทำไมเขา เขาไม่ ไม่ทำถนนแบบขึ้นไปเหมือนตามโคกไปเลย มันต้อง ต้องผ่าเข้ามาอย่างงี้
ไม่รู้เขาเหมือนกันว่าถนนหลักมันอยู่ข้างล่างนี่ไงก็ล่างนี่ลงไปก็เนี่ยฉะเทรานะ
อืม
นี่ฝั่งแต่ชิ้นใหญ่ๆต้องเจอฝั่งนี้ฝั่งนี้ชิ้นจะเจอชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยชิ้นใหญ่ๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลายขูดขีดนะไม่ใช่ลายเชือกทาบส่วนใหญ่ที่ผมเจอเองนะจะเป็นลายขูดขีดมากกว่าลายเชือกทาบนี่ขูดขูดขีดหมด
อืม
อ่าขูดขีดแล้วก็เนี่ยมันจะมีอันนี้ก็หอยใหญ่ๆหน่อย
อืม เจอเปลือกหอยอย่างนี้นะครับ <laughs>
อร่อยตัวอย่างนี้อร่อย เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นใหญ่ๆจะเจอจะเจอซิ่งเนี่ย
ถ้างั้นมีหัวกะโหลกโผล่ไม่ถาม
ครับ ไปดูแล้วครับ
อ๋อ เห็นอยู่
<laughs> จำลองไว้
ใช่ครับ
อันนี้ของจริงนะ
<laughs> เอาเหรอ
มันจะหลุดได้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เอาของจริงเหรอตรงไหนฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยจะหลุดแล้วมันโดนฝนชะชะ
เห็นเห็นแต่เห็นช่างเขาบอกว่าเขาจำลองเอามาแปะไว้อ่ะ
เนี่ย อันนี้ของจริงมันจำลองอ่ะมันหาเรื่องถ้าไปแจ้งมึงนานก็ล่าช้า
อ๋อ
เอาเหรอ ของจริงเหรอ
ขออนุญาตนะอยากเห็นถามช่างช่างเขาบอกผมจำลองไว้
เอาเหรอ
แล้วก็มีแต่ไม่แน่อาจจะเจอเป็นชิ้นๆอยู่จะมีพระเดี๋ยวต้องถามพระพระพระเขาใส่ไว้เป็นเป็นกระแป๋งเลยอ่ะนี่ไงเอออันนี้อันนี้ก้ามปูโบราณนี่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 อันนี้นี่ก้ามปูอันนี้คือก้ามปูโบราณคือหลัก
อ๋อก้ามปูเลยนะ
ใช่หลักๆที่ขุดในโบราณคดีอาจจะมีมีหอยหอยแครงหอยกาบหอยตลับนะแล้วก็แล้วก็ปู
อืม
ปูโบราณแบบนี้อันนี้อันนี้อันนี้คือก้ามปูโบราณนี่อันนี้เอาวางให้เห็นชัดๆหน่อยใช่
อืม นี่ก้ามปูด้วย
แต่แต่ถ้าไอ้ที่ทำลูกปัดนะเขาใช้หอยมือเสือจะเป็นลูกปัดสองแบบก็มีแบบตัว H กับแบบตัว I
อืม
ดูดีๆจะเห็นกระโหลก
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เขาจำลองการขุดชั้นดินนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในพิพิธภัณฑ์อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูป
ใช่กระจายไงไม่ได้เป็นโครงไงขอเขาดูได้พระเขาใจดี
เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ยังอยู่ในช่วงที่ปรับปรุงพื้นที่นะ หลายอย่างมากครับ ก็คงใช้เวลาอีกผมว่าเป็นปีอยู่นะเนี่ย อีกนานอยู่ ถึงจะแล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าทำพิพิธภัณฑ์ด้วย คงเป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อดังเหมือนกันนะเนี่ย ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ใช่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 ในภาคตะวันออกที่สุดอะเขาต้องมาศึกษาที่เนี้ย
อืม
แต่คือมันมันเป็นความชัดเจนเรื่องของก่อนประวัติศาสตร์ยุคหินไงเพราะมันไม่มีเครื่องพบเครื่องสำริดเลยที่นี่นะแสดงว่ายุคสำริดมันย้ายแล้วไงก็คือย้ายไปที่หนองโนด้านล่างเนี่ยแต่ว่าตรงนั้นเขาไม่ได้ทำเป็นแหล่งโบราณคดีแบบนี้
อืม
ที่หนองโนนั้นก็จะพบเป็นเครื่องสำริดเขาบอกว่าโอเคคนมันก็มีการพัฒนาไปขยับไปที่โน่นทีนึงแล้วขยับไปที่อื่นทีนึงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพระเดี๋ยวถามพระดู
ถามเรื่องอะไร
เอาเดี๋ยวจะดูกระดูกไหมล่ะแท้ๆเขาเก็บไปใส่กระแป๋ง
อ๋อไม่เป็นไรตรงนั้นนะ
ดูได้
ไม่อยากจะดูหรอก
กระดูกไม่มันมันจะมันจะมีพวกพวกเครื่องมือนี่ไงเครื่องมือหิน
<laughs> กระดูกเฉย เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างในก่อนบรรยากาศ ครับจุดบริเวณทางขึ้นพิพิธภัณฑ์นะจะมีการนำ เปลือกหอยนะ มาประดับไว้ด้วยนะเนี่ย นี่คือเปลือกหอยเก่าแก่นะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่แถบชายฝั่งมาก่อนนะ ในสมัยโบราณนะฮะ ชุมชนอายุ สี่พัน ถึง ห้าพัน ปีที่แล้วเลยนะครับ จากการประเมินอายุของ ทางโบราณคดี เดี๋ยวพาเข้ามาดูบรรยากาศข้างในก่อนนะแต่คือยังไม่แล้วเสร็จนะฮะตรงนี้ พามาดูการจำลองคือเป็นแหล่งขุดจริงแหละแต่คือเขาก็ทำจำลองไว้ให้ดูด้วยฮะ จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่คือด้านใน แหล่งขุดค้นก็เจอโครงกระดูกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการทำชั้นต่างๆไว้ให้ดูนะฮะเขียน layer ต่างๆนะไว้ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวการจัดการบริเวณพื้นที่แล้วเสร็จเนี่ยคงจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ โอเคเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกผมว่าอีกพอสมควรนะ ดูลักษณะแล้ว
ออกไปแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเรากลับก็กลับทางนี้เลย
นี่เป็นโคกขึ้นมาจุดเดียวนะเป็นโคกขึ้นมา เหมือนเขาเตี้ยๆจุดหนึ่ง
อืมนี่ดูเขาศรีราชาไงเขาเขียว
ไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นน่ะเขาเขียวศรีราชาใช่
นู่นนะ นู่นนะ
ใช่นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นเขาเขียวศรีราชาครับ
ตรงนั้นคือเขาเขียวศรีราชานะ
แต่ก็จะไปต่อเขาบางทรายนะนี่ถ้าเยื้องลงไปตรงนี้เป็นบางทรายไงชลบุรี นั่นก็แหลมเขาพนัสนิคม ไปเขมรก็ทะลุออกทางนี้ไปเลย